เคสนี้นะคะเป็นเคสที่เศร้าที่สุดตั้งแต่เป็นหมอรักษาช้างมาเลยค่ะ เพราะต้องรักษาช้างทั้งที่รู้ว่าโอกาสรอดน้อยมาก หมอได้รับแจ้งจากเจ้าของช้างว่ามีช้างอ่อนแรงล้มนอนลุกไม่ขึ้นตั้งแต่ตี 3เมื่อคืน หมอจึงรีบออกเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานี ใช้เวลาเดินทางเกือบ 4 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ได้พบกับพลายสมคิดอายุประมาณ 35 ปีค่ะ ตอนที่หมอมาถึงเจ้าของช้างได้ใช้รถแมคโครยกประคองพลายสมคิดขึ้นยืนได้แล้ว อันนี้เป็นคลิปตอนที่ยกช้างนะคะ หมอได้คุยกับคุณลุงเจ้าของช้าง คุณลุงแจ้งว่าตั้งแต่ควานช้างของสมคิดจากไป เขาก็ไม่เชื่อฟังใครอีกเลยค่ะ ทุกคนก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังในการเข้าหาช้างมากๆ รวมถึงตัวหมอเองด้วย อันที่จริงคุณลุงเจ้าของช้างไม่อยากให้เราเข้าไปทำการรักษาสมคิดใกล้ๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเสี่ยงมากๆ แต่หมอก็พูดกับคุณลุงว่าเราคงต้องเสี่ยงเอาค่ะ เพราะถ้าไม่รักษาเราก็อาจจะเสียสมคิดไปก็ได้ หมอรีบเตรียมยาแล้วก็น้ำเกลือเพื่อเปิดเส้นให้กับสมคิด ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของพี่ควานหลายคน จนทำให้การเปิดเส้นให้น้ำเกลือผ่านไปด้วยดีค่ะ ถึงแม้ว่าสมคิดจะยืนได้แล้ว แต่หมอสังเกตเห็นร่างกายที่บอบช้ำของเขา ทำให้เขายืนเหยียดขาไปด้านหน้า เราก็เลยต้องใช้รถแมคโครพยุงไว้ตลอดเวลาค่ะ หมอรีบให้ยากันช็อกกับสมคิดไปเป็นจำนวนมาก ต้องบอกไว้ก่อนว่าการที่ช้างล้มนอนและไม่สามารถลุกได้เป็นเวลานาน นั่นก็เหมือนกับว่าเขาได้เสียชีวิตไปครึ่งหนึ่งแล้ว เมื่อหมอให้ยากันช็อกไป ความเจ็บปวดก็ลดลง สมคิดเริ่มกินอาหารได้บ้าง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายถึงนิมิตหมายที่ดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะช้างบางเชือกเขากินจนตัวตายก็มี และสิ่งที่หมอไม่อยากจะนึกถึงก็เกิดขึ้น สมคิดฉี่เป็นเลือดค่ะ การฉี่เป็นเลือดบ่งบอกถึงร่างกายภายในบอบช้ำอย่างมาก โอกาสที่จะรอดชีวิตน้อยมากค่ะ หมอทำใจอยู่สักพักแล้วก็เดินไปคุยกับคุณลุงเจ้าของช้าง ว่าสมคิดพร้อมที่จะไปจากเราได้ตลอดเวลา
อ๋อจะเป็นเลือด
ใช่ค่ะ ทีนี้อย่าเป็นเลือดนะถ้ามันยังเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะไตวาย
ไตวายน่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สมคิดเอนตัวไปข้างหน้า เหมือนจะยืนไม่ไหวแล้ว หมอเลยคุยกับพี่ควานว่าเขาน่าจะอยากล้มตัวนอนแล้วล่ะ เขาไม่มีแรงแล้ว หมอรีบเปิดเส้นให้น้ำเกลือเพิ่ม เผื่อจะช่วยยื้อชีวิตเขาได้ทัน ซึ่งมันก็ได้ผลค่ะ สมคิดมีแรงขึ้น ขาสั่นน้อยลง รอดจากภาวะช็อกอย่างหวุดหวิด เขาใจสู้อย่างไม่น่าเชื่อค่ะ หมอให้น้ำเกลือและยาไปจนถึงค่ำ นี่ก็หลายชั่วโมงแล้วที่เฝ้ารักษากันมา จนถึงตอนนี้สมคิดก็ยังฉี่เป็นเลือดเหมือนเดิม ซึ่งการที่ช้างฉี่เป็นเลือดบ่งบอกถึงกล้ามเนื้อสลาย จากการล้มนอนลุกไม่ขึ้น และจะนำไปสู่ภาวะไตวายค่ะ ช่วงกลางดึกสมคิดมีไข้ค่ะ หมอก็เลยจำเป็นต้องเติมน้ำเข้าไปในลำไส้ เพื่อช่วยลดความร้อนในร่างกาย แล้วก็ฉีดน้ำให้ทั่วตัวเพื่อลดไข้ค่ะ และสิ่งที่หมอจะต้องให้ตลอดเวลาก็คือยากันช็อกค่ะ เพราะสมคิดอาจจะจากเราไปได้ทุกเมื่อ และตอนนี้ก็ฉี่เป็นรอบที่ 4 สังเกตเห็นว่าฉี่เริ่มเป็นสีแดงอ่อนลง ซึ่งทำให้หมอค่อนข้างมั่นใจว่าสมคิดต้องรอดผ่านคืนนี้ไปได้แน่ๆ ขณะนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน สมคิดฉี่รอบที่ 5 ซึ่งสีฉี่ก็ค่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆค่ะ ฉี่รอบที่ 6 ตอนตี 2 อากาศด้านนอกหนาวเย็นขึ้น แต่ก็ไม่ทำให้ทีมงานของเราย่อท้อเลยค่ะ ทุกคนยังคงอยู่เฝ้าสมคิดที่เดิมไม่ไปไหน เราจะผ่านพ้นคืนนี้ไปด้วยกันนะ เอาละเมื่อน้ำเกลือหมดไปกว่า 100 ขวด หมอก็เลยถอดสายน้ำเกลือให้กับสมคิด เพราะมั่นใจว่าสมคิดจะมีชีวิตอยู่รอดผ่านพ้นคืนนี้ไปได้แน่นอนค่ะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะพ้นขีดอันตรายแล้ว
ตอนนี้เรากำลังเอาเลือดของพลายสมคิดไปตรวจนะคะ แล้วก็จะไปซื้อพวกน้ำเกลือแล้วก็ยาเพิ่มนะคะ
ซึ่งรอบนี้หมอได้น้ำเกลือทั้งหมดมา 180 ขวดนะคะ ซึ่งเป็นน้ำเกลือทั้งหมดที่มีของร้านแล้ว เงินที่ใช้ซื้อน้ำเกลือให้สมคิด เป็นเงินที่ทุกคนช่วยกันอุดหนุนสินค้า วันนี้หมอได้นำเงินส่วนนั้นมาช่วยชีวิตสมคิดแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ หมอกลับมาหาสมคิดนะคะ ตอนนี้น้ำเกลือก็หมดไปเกือบ100 ขวดแล้ว สมคิดกินอาหารได้เรื่อยๆค่ะ แต่ก็ยังมีอาการอ่อนแรง แล้วก็ยืนไม่ค่อยไหวเป็นบางช่วงอยู่ แต่โดยรวมถือว่าดีกว่าเมื่อวานค่ะ และทุกคนเห็นสีฉี่ไหมคะ ใสขึ้นเยอะมากๆเลย ตอนนี้สีฉี่เป็นสีชมพูอ่อนแล้วนะคะ ขอให้เป็นสีเหลืองปกติเร็วๆนะสมคิด ฉี่รอบที่ 5 ของวันนี้ สีฉี่ใสขึ้นเรื่อยๆแล้ว สมคิดก็กินอาหารโชว์ทุกคนใหญ่เลย แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เขาแสดงให้เราเห็นน่ะ มันเป็นแค่การแสดงเท่านั้นค่ะ เขาไม่ได้หายเจ็บปวด ถึงสมคิดจะหลอกทุกคนได้ แต่สมคิดก็หลอกหมอไม่ได้นะ เพราะว่าผลเลือดของสมคิดตอนนี้ค่อนข้างที่จะแย่มากๆ แย่จนหมอเองก็งงว่าทำไมสมคิดถึงยังกินอาหารได้อยู่ ทำไมสมคิดถึงต้องแสดงว่าตัวเองเข้มแข็ง ทั้งๆที่ร่างกายข้างในบอบช้ำมากๆ หมอนำผลเลือดไปคุยกับคุณลุงเจ้าของช้าง อธิบายถึงความเสี่ยงต่างๆ และอธิบายถึงโอกาสรอดชีวิตที่มีอยู่น้อยมาก คุณลุงเจ้าของช้างยิ้มรับ แต่แววตาเศร้ามาก แต่หมอก็ให้สัญญากับคุณลุงว่า หมอจะยื้อชีวิตสมคิดให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่ต้องกลัวว่าหมอจะทิ้งเขา เพราะหมอจะอยู่กับเขา จนกว่าเขาจะหายหรือว่าจากไป เมื่อหมอให้น้ำเกลือไปประมาณ 110 ขวด ซึ่งตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว หมอก็เลยปล่อยให้สมคิดไปพักผ่อนค่ะ ถอดสายน้ำเกลือให้สมคิด แล้วก็คอยกระซิบข้างหูว่าสมคิดต้องสู้นะ เช้าวันที่ 3 รู้สึกดีใจทุกครั้งที่ตื่นมาแล้วก็เห็นสมคิดยังยืนอยู่ สมคิดกินน้ำเก่งมาก สงสัยไม่อยากให้หมอให้น้ำเกลือเยอะ กลัวหมอเหนื่อยใช่ไหม วันนี้คุณลุงเจ้าของช้างทำซองรักษาใหม่ให้สมคิดด้วยนะ คนตั้งใจให้สมคิดหายป่วยมากๆเลย หมอว่าวันนี้สมคิดดูดีนะ ดูพยุงตัวได้ดีขึ้น กินอาหารได้เรื่อยๆทั้งวันเลย แถมยังคุ้นชินกับพี่ควานขึ้นเรื่อยๆด้วย ไม่ดื้อไม่ซนแล้ว สมคิดรู้แล้วใช่ไหมว่าเขาจะมาช่วยน่ะ ฉี่ครั้งแรกของวันนี้ค่ะ ฉี่เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วค่ะ มันคือสีฉี่ที่เกือบปกติ แต่ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ ตอนนี้รถเครนนะคะก็เข้ามาเพื่อยกเสาไฟฟ้ามาลงหลุมทำซองให้สมคิดค่ะ ด้วยแรงกายแรงใจของทุกคนทำให้ซองรักษาเสร็จภายใน 1 วันค่ะ สาเหตุที่เราต้องทำซองใหม่ เพราะว่าตอนนี้ที่เดิมเต็มไปด้วยโคลน จากการที่เราอาบน้ำล้างตัวให้สมคิด ไปอยู่ซองใหม่จะได้สบายตัวเนาะ อันนี้เป็นฉี่ช่วงบ่าย สีเหลืองใสขึ้นเรื่อยๆเลย หมอให้น้ำเกลือสมคิดไปจนถึงเย็น เกลือหมดไปประมาณ 100 ขวด สมคิดมีแรงมากขึ้น เลยถอดสายน้ำเกลือให้ค่ะ พอเย็นวันนี้เราจะย้ายสมคิดไปยังซองรักษาใหม่ที่ทุกคนตั้งใจทำให้นั่นเอง เมื่อพร้อมแล้วเราก็ใช้แมคโครยกพยุงสมคิด ค่อยๆให้สมคิดเดินไปยังซองรักษาด้านบนอย่างช้าๆค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ลุ้นมากๆ เพราะว่าสมคิดอาจจะอ่อนแรงหรือล้มตัวนอนไปได้อีกตลอดเวลา โดยหมอนะคะจะคอยสังเกตอาการสมคิดอย่างใกล้ชิด เพราะว่าเขาจะมีอาการช็อกนั่นเองค่ะ หลายคนถามว่าทำไมไม่ส่งช้างไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล ในเมื่อตอนนี้ช้างก็เริ่มเดินได้แล้ว อันที่จริงเรื่องนี้หมอคุยกับเจ้าของช้างตั้งแต่วันแรกๆเลยค่ะ เพราะช้างอาการค่อนข้างหนัก โรงพยาบาลอาจจะพร้อมกว่า แต่เมื่อได้ติดต่อไปที่โรงพยาบาลช้าง ก็พบว่าตอนนี้ซองรักษาช้างป่วยหนัก มีไม่เพียงพอค่ะ ก็เลยต้องตัดสินใจสร้างซองรักษาเพื่อใช้ในการรักษาสมคิดแบบนี้ ซึ่งคุณลุงเจ้าของช้างก็บอกว่าถ้าสมคิดไม่รอดจริงๆ เขาก็คงอยากจะตายที่บ้านมากกว่าที่อื่นค่ะ และคุณลุงก็บอกหมอเสมอว่าถ้าสมคิดไม่รอด หมอก็ไม่ต้องโทษตัวเองแล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะลุงรู้ว่าหมอทำเต็มที่แล้ว เช้าวันที่ 4 ของการรักษาพลายสมคิด หมอเปิดเส้นให้น้ำเกลือเหมือนทุกวัน เขาดูนิ่งมากๆ สมคิดไม่เคยแสดงความรู้สึกเจ็บเวลาที่หมอเปิดเส้นเลย ซึ่งหมอก็คิดว่าเขาอาจจะเจ็บร่างกายข้างในของเขามากกว่า และอาจจะสัมผัสได้ว่าหมอจะช่วยทำให้เขาหายจากความเจ็บปวดได้ ระหว่างที่หมอเตรียมยา พี่ๆควานช้างหลายคนช่วยกันกางผ้าใบกันแดดให้สมคิด เพราะว่าเมื่อคืนนี้สมคิดแอบกินทางปาล์มที่ทำเป็นหลังคาไว้ให้ เป็นอีกเรื่องที่สมคิดทำให้ทุกคนหัวเราะได้ น้ำเกลือผ่านไปลังแล้วลังเล่า ร่างกายสมคิดตอนนี้ต้องการน้ำเกลือเยอะมากๆ เพื่อที่จะประคับประคองไตไม่ให้วาย ซึ่งตอนนี้หมอก็ไม่รู้หรอกว่าไตของสมคิดยังทำงานได้หรือเปล่า หรือว่าวายไปแล้ว เพราะส่วนใหญ่แล้วถ้าฉี่เป็นเลือดขนาดนั้น มีโอกาสที่จะไตวายสูงมากค่ะ วันนี้ฉี่ของสมคิดเป็นสีเหลืองปกติแล้ว นั่นแสดงให้เห็นว่าเราสามารถแก้ปัญหาฉี่เป็นเลือดได้แล้ว หลังจากนี้ก็คงต้องมาลุ้นกันว่าร่างกายข้างในของสมคิดจะบอบช้ำแค่ไหน ช่วงบ่ายหมอนำเลือดสมคิดมาตรวจอีกรอบค่ะ ระหว่างที่รอผลเลือด หมอก็ตระเวนหาซื้อยาใส่แผลให้สมคิด ยาที่ใช้กับสมคิดเยอะมากๆ หมอต้องออกมาหายาเพิ่มในเมืองทุกวัน ต้องขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันอุดหนุนสินค้าช่วยช้าง ทำให้หมอมีเงินมาซื้อยาให้สมคิดต่อไปค่ะ หมอผสมยาทาแผลให้กับสมคิด เพราะว่าสมคิดมีแผลที่หน้าแล้วก็งวง ที่เกิดจากการพิงเสาไม้เมื่อคืน ก็เลยทำให้บริเวณหน้าถลอกเป็นแผล และหมอก็ให้พี่ควานช่วยกันต้มยาสมุนไพร เพื่อใช้ประคบร้อนบริเวณขาแล้วก็ใต้ท้องให้กับสมคิด เพื่อช่วยลดอาการบวม สมคิดคงรู้สึกสบายตัว พี่ควานได้เอายามาฟาดให้ ทุกคนจำที่หมอพูดว่าสมคิดเหมือนจะแสดงว่าเขายังไหวได้ไหมคะ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อว่าช้างแสดงเก่ง หมอก็ไม่เชื่อค่ะ จนได้เห็นผลเลือดวันนี้ ผลเลือดของสมคิดไม่ดีขึ้นเลย มีหนำซ้ำยังแย่ลงกว่าเดิมอีกมาก หรือว่านี่จะเป็นแรงเฮือกสุดท้ายของเขา ที่เขาจะแสดงให้เราเห็นได้ ถึงแม้ว่าทุกอย่างจะไม่เข้าข้างเราเลย แต่การรักษาก็ยังคงดำเนินต่อไปจนเข้าวันที่ 5 วันนี้สมคิดดูอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัด สมคิดไม่ค่อยโบกหูแล้วก็ยกงวงเลย งวงตั้งกองกับพื้นซะส่วนใหญ่ อีกทั้งขาหลังยังสั่นอยู่ตลอดเวลา เหมือนจะไม่มีแรงยืนแล้ว หมอรีบเตรียมยาและน้ำเกลือเพื่อที่จะเปิดเส้นให้เขา เขาเอนตัวมาข้างหน้ามากขึ้น ใช้ไม้ด้านหน้าเป็นที่พักแรง เวลาที่หมอเปิดเส้น หมอรู้สึกว่าร่างกายเขาไร้วิญญาณมากๆ ไม่มีความรู้สึกเจ็บ หรือว่าต่อต้านอะไรเลย ขาหลังของเขาเหมือนจะไม่มีแรง เขาโน้มตัวมาด้านหน้ามากขึ้น งวงกองตั้งกับพื้น ไม่ค่อยหยิบกินอาหารเหมือนเมื่อวาน จนทำให้พวกเราต้องใส่ปะพยุงใหม่ เพื่อที่จะให้รองรับน้ำหนักเขาได้มากกว่าเดิม เผื่อว่าเขาไม่ไหวแล้วก็ทิ้งตัวลงนอน หมอได้นำเลือดไปตรวจแล้วก็ซื้อยาและน้ำเกลือเพิ่ม ต้องขออภัยสำหรับชุดที่หมอใส่ ไม่ได้เป็นชุดทำงาน แต่ว่ามันคือชุดนอน เพราะว่าตอนนี้เสื้อผ้าที่เอามาไม่มีแล้ว ก็เลยต้องใส่ชุดนอนทำงานแทน หมอซื้ออุปกรณ์ในการเปิดเส้นให้น้ำเกลือเพิ่มอีกหลายชุดเลย เป็นการแก้เคล็ดว่าสมคิดจะต้องอยู่ให้หมอเปิดเส้นให้น้ำเกลืออีกหลายวัน อยากให้เป็นอย่างนั้นจัง เมื่อกลับมาจากซื้อยา หมอเห็นแววตาของสมคิดที่อ่อนล้าลง กับการโบกหูที่ปลอมๆของเขา หมอพูดกับสมคิดเสมอว่า สมคิดไม่ต้องทำเป็นเข้มแข็งหรอกนะ ถ้าร่างกายของสมคิดไม่ไหว ก็แค่แสดงออกมาว่าไม่ไหว ไม่จำเป็นต้องร่าเริงตลอดเวลาก็ได้ ทุกคนเข้าใจสมคิดเสมอ
ที่หมอต้องให้น้ำเกลือเยอะที่จริงแล้วร่างกายมันก็ยังไม่พอเพราะมันได้ไปแค่50ขวด อีก50ขวดก็อยู่ใต้นั่งมันเอาไปใช้ไม่ได้ประมาณนั้นนะคะเพราะว่าอวัยวะภายในมันไม่สามารถดูดน้ำเกลือไปใช้ได้ทั้งหมดอ่ะ
ช่วงเย็นสมคิดดูอ่อนแรงมากขึ้น แทบจะไม่หยิบกินอาหารเลย ขาของเขาแทบจะยืนไม่ไหว เขาย่อขาลงและงวงกองกับพื้น หมอยื้อเขาโดยการให้ยากันช็อก แล้วก็ยาลดปวดแบบรุนแรง หมอก็ไม่รู้ว่าหมอทำแบบนั้นไปทำไม ทั้งๆที่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ได้ด้วยยาลดปวด แล้วก็น้ำเกลือ แต่หมอก็ทำใจไม่ได้อยู่ดี ถ้าเกิดว่าต้องปล่อยให้เขาไปทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรเลย หมอนั่งทบทวนตัวเอง นั่งคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะช่วยสมคิดยังไงดี แต่คำตอบในหัวก็มืดมนมากๆ เพราะหมอได้ใช้ยาทั้งหมดช่วยสมคิดอย่างเต็มที่แล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้จะแก้ปัญหาภาวะฉี่เป็นเลือดของสมคิดได้ แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาอาการบอบช้ำข้างในของเขาได้เลย ตกดึกมาอาการของเขาเริ่มแย่ลง เขาแทบจะยืนไม่ไหว เขาพิงตัวเองกับไม้ตลอดเวลา หมอฉีดยาลดปวดให้สมคิดบ่อยมาก หมอไม่อยากให้เขาเจ็บทรมาน หมอคุยกับเจ้าของช้าง ว่าวันนี้สมคิดอาการไม่ดีเลย มีโอกาสสูงมากที่เขาจะจากไปคืนนี้ พี่เจ้าของช้างก็พยักหน้า และถามหมอว่าเวลาที่เขาจะไป เขาจะเจ็บปวดไหม ซึ่งหมอก็ตอบไปว่า เขาจะไม่เจ็บปวดค่ะ เพราะหมอจะฉีดยาลดปวดให้เขา เขาจะไม่ทรมาน และพี่เจ้าของช้างยังหันมาพูดกับหมออีกว่า หมอไม่ต้องเครียดนะ รู้ว่าหมอทำเต็มที่แล้ว ทุกคนเต็มที่หมดรวมถึงสมคิดด้วย คงถึงเวลาของเขาแล้วจริงๆ และในเช้าวันนี้เวลา 6:48 น.สมคิดก็ได้จากไป หมอจับชีพจรของเขาที่ค่อยๆเต้นอ่อนลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็เงียบสนิท ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการจากไปของสมคิดทำให้ทุกคนรู้สึกเศร้ามาก ก่อนที่สมคิดจะล้ม เขายังคงยืนกินอาหารที่อยู่ตรงหน้าเขา แต่อยู่ๆเขาก็ตัวสั่น แล้วก็ย่อขาลง แล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาอีกเลย หลังจากสมคิดจากไปอย่างสงบ ทางเจ้าของช้างก็นิมนต์พระมาสวดให้กับดวงวิญญาณของสมคิด มีหลายคนมาร่วมส่งสมคิดเป็นครั้งสุดท้าย คุณลุงเจ้าของช้างเล่าว่า สมคิดอาจจะตรอมใจ หลังจากที่ควานของเขาเสียไปเมื่อเดือนก่อน ควานช้างประจำตัวของสมคิดที่เลี้ยงสมคิดมายาวนานถึง 14 ปี และในวันนี้สมคิดเองก็คงจะดีใจที่ได้ไปอยู่กับควานของเขาแล้ว เจ้าของช้างขุดหลุมฝังสมคิดบริเวณหน้าบ้าน เพราะอยากให้สมคิดอยู่ในบ้านที่เขาเคยอยู่ คุณลุงเจ้าของช้างให้หมอช่วยโรยดอกไม้ให้สมคิดเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งระหว่างที่โปรยไปนั้นก็ได้ยินเสียงสะอื้นจากคนรอบข้างอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหมอเองก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงเช่นกัน ตลอด 6 วัน 5 คืนที่ผ่านมา ไม่มีคืนไหนเลยที่นอนหลับสนิท ไม่มีข้าวมื้อไหนเลยที่กินแล้วอร่อย คำพูดที่ได้ยินจากพี่เจ้าของช้างบ่อยสุด ก็คือหมอกินข้าวเถอะ หมอกินข้าวได้แล้ว หมอไม่ต้องเครียดนะ ถึงแม้ว่าการรักษาเคสนี้จะไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นเคสที่ประทับใจที่สุด เพราะถึงแม้ว่าหมอจะบอกว่าโอกาสรอดน้อยมาก แต่ทีมงานทุกคนไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยได้ยินเสียงบ่นสักคำเวลาเฝ้าน้ำเกลือดึกๆ ทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกันมาตลอด ซึ่งสมคิดเองเขาก็คงจะดีใจที่เห็นคนรักเขามากขนาดนี้ เพียงแต่วันนี้เขาอาจจะไม่ได้อยู่สู้ด้วยแล้ว เพราะเขาไม่ไหว หรือไม่ก็เขาคงไม่อยากให้ทุกคนเหนื่อยกับเขาแล้ว เขาเห็นทุกคนอดหลับอดนอนเฝ้าเขามาตั้งหลายคืน เขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแรง เขาไหว เขาสบายดี ให้ทุกคนได้สบายใจตั้งหลายวัน หมอรู้ว่าสมคิดทำเต็มที่แล้วนะ วันเนี้ยหมอมาส่งสมคิดถึงที่เลย หมอขอให้สมคิดไปสู่สุคติ อยู่ในที่ที่สมคิดอยากอยู่ ไว้ถ้ามีโอกาสเราค่อยพบกันใหม่เนาะ หลับฝันดีนะ เจ้าสมคิด บ๊ายบาย ซึ่งก่อนกลับหมอก็ได้แจกเสื้อให้กับควาญช้างทุกคนที่ร่วมกันเฝ้าดูแลสมคิดตลอด 6 วัน 5 คืนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเสื้อที่ลูกเพจบางท่านสั่งซื้อแล้วก็ไม่ประสงค์รับเสื้อ วันนี้หมอนำมาแจกให้พี่ควาญกันแล้วนะคะ ตอนแรกทุกคนทำหน้าเศร้ามากเลย หมอก็เลยบอกว่าขอรอยยิ้มหน่อยได้ไหม คนที่ซื้อให้เขาจะได้ดีใจ ก็เลยได้เป็นรูปนี้มาค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คอยอุดหนุนสินค้า และจัดซื้อน้ำเกลือ เพื่อใช้ในการรักษาพลายสมคิด สมคิดจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปค่ะ